Ora Good Cat นะครับก็เปรียบเหมือนกับเสื้อผ้าวินเทจนะฮะที่มันนานวันก็ยิ่งดูดีขึ้นนะครับสำหรับ Ora Good Cat คันนี้คือรุ่น GT นั่นเองนะฮะผมก็ได้มีโอกาสมาขับครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยนะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยออกมาตั้งแต่ในปี 2022 เลยนะครับผ่านมาแล้ว 3 ปี ปีนี้ปี 2025 ต้องเรียกได้ว่านะในบรรดาแมวดีทั้งหลายเนี่ยมาปีนี้ 2025 นั้น ก็ยังมีคนนิยมชมชอบอยู่นะฮะโดยเฉพาะรูปลักษณ์ของมันนั้นที่มันดูสวย มีสไตล์ มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง มีความคลาสสิก และที่สำคัญนะครับ มันมีคาแรคเตอร์เด่นชัดเป็นของตัวเอง มันเป็นรถที่โฉบเฉี่ยวและก็สะดุดตาจริงๆเลยนะเวลาอยู่บนท้องถนนนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะผ่านมาแล้ว 3 ปีนะฮะ ทุกวันนี้เนี่ยบนท้องถนนเนี่ยเรายังเห็นนะครับว่ามี Ora Good Cat ไม่ว่าจะเป็นรุ่นต่างๆเนี่ยป้ายแดงวิ่งอยู่บนถนนเหมือนกันครับก็แสดงว่ามันเป็นรถที่ได้รับความนิยมเหมือนกันนะฮะสำหรับ Ora Good Cat ส่วนรุ่น GT คันนี้เนี่ยการขับขี่จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะป่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน สำหรับสัมผัสแรกกับการมาขับ Ora Good Cat ในรุ่น GT นะครับก็ฝนตกมาแบบนี้เลยนะอย่างที่เห็นนะครับ ภายในห้องโดยสารนั้นเข้ามาเนี่ยต้องบอกเลยว่า Headroom Legroom เหลือๆเลยนะครับ แล้วก็กระจกด้านหน้านั้นเนี่ยต้องบอกว่าทัศนวิสัยนั้นค่อนข้างที่จะเคลียร์มากๆเลยนะฮะกระจกเขาบานใหญ่ ถึงแม้ว่าเสา A นั้นเนี่ยจะดูหนาไปหน่อยนึงครับแต่ก็ไม่ได้บดบังทัศนวิสัยใดๆนะครับ รวมไปถึงเนี่ยกระจกด้านข้างซ้ายขวาเนี่ยผมชอบนะ ไอ้ตรงเสา A นั้นเนี่ยมันไม่ได้บีบเข้ามาหาห้องโดยสารนะครับ มันโป่งออกไป ในส่วนของมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวเดียวกับในรุ่น Ultra นะครับ ต่างกันที่แรงม้าแรงบิดนะ ซึ่งในตัวของ GT นั้นเนี่ยจะมีแรงม้าเยอะกว่า และก็แรงบิดเยอะกว่านะครับ ในรุ่นของ Ultra นั้นเนี่ยรู้สึกว่าแรงม้าจะอยู่ที่ 143 แรงม้า แรงบิด 210 นิวตันเมตร ส่วนในรุ่นของ GT แรงม้า 171 แรงม้า แรงบิด 250 นิวตันเมตร เรียกได้ว่าต่างกันหน่อยนึงนะฮะ ในรุ่น GT จะขับสนุกกว่าในรุ่น Ultra นิดนึง ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ต้องบอกว่าถ้าเกิดเป็น Good Cat เนี่ยในปี 2022 ขนาดแบตเตอรี่จะอยู่ที่ 63.139 กิโลวัตต์อาวแต่ในรุ่นของ Model Year ปี 2025 นั้นเนี่ยแมวดีทั้งหลายขนาดแบตเตอรี่จะเท่ากันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Ultra หรือว่ารุ่น GT ขนาดแบตเตอรี่เนี่ยจะลดลงมาเหลืออยู่ที่ 57.70 กิโลวัตต์อาวนะฮะ ซึ่งแน่นอนครับแบตเตอรี่มันเล็กลงแล้วก็บางลง ก็ฝนตกเยอะนะณตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูการทำงานแบบ Launch Control นั่นเองฮะ โหมดช่วยในการพุ่งออกตัวนั่นเองครับ จะเหมือนกับใน MotoGP หรือเปล่านะอันดับแรกเลยครับณตอนนี้เนี่ยหน้าจอมันอยู่ที่โหมด normal ใช่ไหมครับ คุณจะต้องนะฮะเลื่อนไปแบบนี้นะครับ ไปที่ผู้ช่วยการใช้พลังงาน โหมดการขับขี่เนี่ยจากปกติ normal เนี่ยให้เลือกมาเป็นแบบสปอร์ต นี่สปอร์ตแล้วนะฮะ ต่อจากนั้นนะครับ ไปที่นี่เลยนะครับ ไปที่การควบคุมรถนะฮะ แล้วก็นี่เลยระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวปิดซะ เท่านี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ จอหน้าปัดเนี่ยก็จะเป็นแบบสีแดงแบบนี้แล้วนะครับ ต่อจากนั้นเนี่ยเหยียบเบรกให้สุด เหยียบคันเร่งให้สุด มันก็จะขึ้นว่าการออกตัวใช้กำลังสูงสุดเริ่มทำงาน ดึงหน้าหงายแล้วเว้ยโอ้เร็ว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 109 110แล้วเนี่ยดูดิ111 116ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเล่นสนุกสนุกนะครับในโหมดของ Launch Control นั่นเองนะครับก็ช่วยให้การออกตัวนั้นสนุกสนานมากยิ่งขึ้นเหมือนกับ MotoGP ไหมไม่รู้นะต้องดูกันเอาเอง ส่วนโหมดการขับขี่ในรุ่นของ GT นั้นก็จะคล้ายคลึงกับในรุ่นของ Ultra นะครับมีอยู่ประมาณสัก 4-5 โหมดด้วยกันนะนี่โหมดปกติโหมดประหยัดโหมดสปอร์ตแล้วก็อัตโนมัติแล้วก็มี Eco Plus มาให้ด้วย ตอนนี้ก็วิ่งไปวิ่งมาเนี่ยแบตเตอรี่เหลืออยู่ 85% แล้วนะครับโหมดที่ใช้ขับขี่อยู่ณตอนนี้เนี่ยก็เป็นโหมด normal ก็ถือว่าวิ่งในเมืองก็ดีวิ่งนอกเมืองก็ดีนะสำหรับโหมด normal นะครับบางคนบอกว่าเอ๊แรงบิดขนาดนี้250 นิวตันเมตร171 แรงม้า น้อยไปหรือเปล่ากับรถไฟฟ้าสมัยนี้ต้องบอกก่อนนะว่าอย่าลืมว่า Ora Good Cat นะครับทรงแบบนี้เนี่ยกำลังแรงม้าเท่านี้แรงบิด250เนี่ยผมว่าสมเหตุสมผลแล้วนะตัวรถมันค่อนข้างที่จะกระทัดรัดนะฮะแรงเหลือเฟือแล้วแบบนี้โอเคมาเดี๋ยวเรามาลองดูโหมดสปอร์ตกันบ้างนะดูว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างปึ๊บสปอร์ตโอเค นี่หน้าจอเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วพร้อมไฟเขียวพอดีโอ้โหอัตราเร่ง ดีกว่าโหมด normal หน่อยนึง ตึงเท้ากว่าโหมด normal อัตราเร่งดีกว่าหน่อยนึงในโหมดสปอร์ต ก็ยังเป็นรถที่ขับสนุกดีแล้วก็มันกระทัดรัดดีอ่ะเนี่ยอย่างวิ่งมาความเร็ว 90 เนี่ยก็เริ่มมีเสียงลมเข้ามาบ้างแล้วนะครับแถวๆนี้นะข้างบนนี้ เปลี่ยนเลนด้วยความเร็วสูงเห็นไหมขวา นี่ความเร็ว101นะ105 106ไปทางซ้าย ไม่มีรถซ้ายนะฮะดูดิการทรงตัวของตัวรถขวา ไม่มีรถขวานะซ้าย111 โอเคเลยนะผมว่า ใช้ได้ใช้ได้ อาการของรถเนี่ยที่ว่าท้ายออกหรืออะไรเนี่ยก็ไม่มีนะเมื่อกี้นี้เนี่ยยังไม่เจอนะครับ ดูตรงนี้อีกรอบนึงนะครับความเร็วที่ 96 ซิกแซกตรงนี้เป็นไง 97 สนุกสนุกเลย โยนสนุกดีนะเมื่อกี้เนี่ยความเร็วที่ 97 เนี่ยซิกแซกแบบเมื่อกี้นะครับ ก็ถือว่าอาการที่ว่าท้ายรถมันย้วยออกหรือว่ามันดิ้นออกเนี่ยก็ยังไม่เจอนะเมื่อกี้นะกับความเร็วแบบเมื่อกี้นะ เนี่ยลงหลุมขรุขระตรงนี้เอ้ยมันก็ซับดีอยู่เหมือนกันนะผมว่าช่วงล่าง เมื่อกี้ลองลงหลุมหรือว่าถนนไม่เรียบเนี่ยก็โอเคเนี่ยอาการกระเด้งนั้นก็มีบ้างนะแต่ไม่ได้เยอะ ก็ถือว่าซับดีสำหรับช่วงล่าง โอเคมาถึงตรงนี้เดี๋ยวจะให้ดูการทำงานของ Adaptive Cruise Control ในรุ่น GT ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับกดตรงนี้นะฮะไป2ที ก็จะขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับ แล้วกดเซตลบไป มันก็จะขึ้นมาเป็นเขียวๆแบบนี้นะเส้นประนะฮะ ตรงนี้ก็บวกก็เพิ่มความเร็วไปนะครับเป็นทีละ5นะมันจะขึ้นมาทีละ5ระยะห่างเนี่ยก็มีอยู่4ระดับด้วยกันนะครับ อ่ะลองดูเดี๋ยวจะออกไปนอกเส้นดูซิจะดึงกลับไหม นี่มีแจ้งเตือนดึงกลับด้วยนะพวงมาลัย คล้ายๆ Autopilot ของ Tesla ไหม มีแจ้งเตือนให้จับพวงมาลัยด้วย เร่งไปเราก็เร่งได้นะครับ ปล่อยคันเร่งมาเนี่ยระบบก็ยังทำงานต่อ นอกเสียจากว่าคุณจะเบรกนะระบบมันก็จะตัดการทำงานออกไปหรือไม่ก็กดตัวเดิมนี่ที่กด2ทีนั้นกดไปทีเดียวมันก็จะตัดการทำงานออกไปนั่นเอง คือระบบนี้ Adaptive Cruise Control เนี่ยมันจะช่วยรักษาให้รถอยู่ในเลนนั่นเองนะครับยามใดที่คุณเผลอเนี่ยละสายตาจากท้องถนนเนี่ยแล้วรถเนี่ยมันเลยเส้นขอบถนนไปเนี่ยมันก็จะดึงพวงมาลัยกลับมาให้นั่นเอง นี่อย่างเงี้ยผมจะไปทางซ้ายนะดูดิ เห็นไหมมันก็แจ้งเตือนเป็นเส้นสีแดงเห็นไหมฮะแล้วก็ดึงพวงมาลัยกลับมาให้ด้วย ดูทางโค้งข้างหน้าเป็นอย่างไรกันบ้างทางโค้งนี่เลี้ยวไหมเลี้ยวให้เองเลี้ยวให้เองด้วยแต่มีแจ้งเตือนจับพวงมาลัยเหมือนกัน โอเค โหมดการขับขี่ในรุ่น GT คันนี้ก็มีมาให้เพียบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแจ้งเตือนการออกนอกเลน ช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนควบคุมรถให้อยู่ในเลนแจ้งเตือนขณะเปลี่ยนเลนก็มีมาให้ Rear Cross Traffic Alert ก็มีมาให้นะฮะแจ้งเตือนจุดอับสายตาขณะถอยหลังนั่นเอง Hill Start Assist ช่วยออกตัวบนทางลาดชันก็มี Hill Descent Assist ช่วยลงทางลาดชันก็มี Traction Control ก็มีมาให้ Blind Spot ก็มีมาให้ ABS มี ที่จริงมีเยอะกว่านี้อีกนะ แต่ว่าจำได้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวไปดูในคลิปหน้านะ คลิปที่รีวิวภายนอกกับภายในแล้วกัน เบรกเนี่ยก็ถือว่าไว้ใจได้เหมือนกันนะ แต่ว่าเวลาใครมาขับใหม่ๆเนี่ยอาจจะมีอาการแบบว่าเบรกไปแล้วแบบหน้าหงายนิดนึงนะครับ ก็สำหรับรถไฟฟ้านะฮะมีหลายคนเหมือนกันนะบอกว่ารถไฟฟ้านั้นเนี่ยมันตกรุ่นไวเหมือนกับมือถือ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริงเหมือนกันแต่ว่าอย่าไปเหมารวมนะ ซึ่งบางคันนั้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่เป็นแบบนั้น อย่าง Ora Good Cat เนี่ยรวมๆกันไปเลยนะ Ora Good Cat รุ่น Pro Ultra หรือว่า GT นั้นเนี่ยมันไม่ได้ตกรุ่นไวแบบนั้นนะฮะ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์ รูปทรงของตัวรถที่มีความคลาสสิกรวมไปถึงความที่มี character ที่มันเด่นชัดของตัวเองเนี่ยผมว่าเนี่ยมาปีนี้ 2025 นั้นเนี่ย 3 ปีมาแล้วนะ มันก็ยังดูดีดูสดใสอยู่สำหรับ Ora Good Cat ด้วยที่มันมีความเป็น character ของตัวเองนะครับ ซึ่งเวลาวิ่งบนถนนเนี่ยมันมักจะเป็นรถที่ดึงดูดสายตาคนให้มองนะด้วยความน่ารัก แล้วก็ความมีคลาสสิกความเป็น character ที่เด่นชัดของมันนั่นแหละทำให้ผมว่า Ora Good Cat เนี่ยมันเปรียบเหมือนกับพวกไอคอนแฟชั่นบนท้องถนนเนี่ยเป็นอัตลักษณ์ที่แบบดูโดดเด่นขึ้นมาเลยสำหรับปีนี้ 2025 โดยส่วนตัวผมก็เชื่อเหมือนกันนะครับว่าหลายคนเลยเนี่ยซื้อ Ora Good Cat ในปี 2022 แล้วก็ใช้มาจนถึงปีนี้ปี 2025 ผ่านมาแล้ว 3 ปีก็ยังใช้ต่ออยู่ ก็ลองดูได้จากนะครับรถที่มันวิ่งมาแล้วแสนกว่าโล 200,000 โล 200,000 กว่าก็มี หรือแม้แต่ 300,000 โลก็มี ก็แสดงว่า Ora Good Cat นั้นเนี่ยยังตอบสนองยังใช้งานได้ดีอยู่สำหรับพวกเขานั่นเองนะฮะเขาถึงใช้กันมารวมไปถึงในเรื่องของแบตเตอรี่ด้วยนะที่มันมีความอึดและก็ทนอยู่ ซึ่งผ่านมาแล้ว 3 ปีเนี่ยมันก็ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ก็มีให้เห็นมาแล้วนะครับว่าสำหรับ Ora Good Cat นั้นวิ่งมาแล้วนะ200,000 กว่า 300,000 โล ก็ถือว่าเป็นรถอีกคันหนึ่งนะครับที่คนนั้นก็ยังใช้กันอยู่นะฮะสำหรับคนที่ซื้อมาตอนแรกๆในปี 2022 ซึ่งรถนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่ขับอย่างเดียวนะครับ มันเปรียบเสมือนเนี่ยเป็นเพื่อนคนหนึ่งนะของเรา แม้ว่ายามเราจะสุขหรือว่าเราทุกข์เนี่ยมันก็อยู่กับเรา แล้วก็อยู่กับเรานั้นจนเราเติบโตในหน้าที่การงาน มันก็ยังอยู่กับเรานะ นั่นก็คือในเรื่องของรถนะฮะคนที่เข้าใจรถที่ชอบรถก็น่าจะรู้ดีอยู่นะครับ ก็นั่นแหละเปรียบเหมือนกับ Ora Good Cat ณตอนนี้นะครับ ผ่านมา 3 ปี คนที่ซื้อในตอนแรกปี 2022 นั้นเนี่ยก็ยังใช้อยู่ณตอนนี้ และสำหรับใครนะครับที่อยากจะลองขับ Ora Good Cat ไม่ว่าจะเป็นในรุ่นของ Ultra หรือว่าในรุ่นของ GT แบบนี้นะฮะไปลองได้เลยที่โชว์รูม GWM ทั่วประเทศเลย และใครที่เป็นเจ้าของหรือว่ากำลังจะตัดสินใจซื้อนั้นไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ ทุกรุ่นนะฮะของ GWM นั้น ในเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยเขามีโรงงานผลิตแบตเตอรี่ในประเทศไทยแล้วนะครับ นั่นคือโรงงานแบตเตอรี่ S Volt Energy นั่นเองนะซึ่งก็คงจะคลายความกังวลได้นะฮะสำหรับคนที่จะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของทางด้าน GWM นั่นเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่นะฮะในคลิปหน้าในการรีวิวนะครับทางด้านภายนอกและก็ภายในว่าเป็นอย่างไรกันบ้างกับ Ora Good Cat GT คันนี้ แต่วันนี้นะฮะผมขอไปสนุกกับการขับ Ora Good Cat ฝนตกหนักๆแบบนี้ก่อน โอเค